ฮัลโหล ตอนแรกก็กะว่าจะไปสวนสัตว์นะคะ แต่ว่า
มีคนยังไม่ตื่นหนึ่งคน
<laughs> มีคนหลับระหว่างทางนะคะ งอแงมากๆเลยนะคะ ที่ร้องไปเมื่อกี้เพราะว่าง่วง
เครื่องปรุงข้าวซอย
หลังจากร้องก็หลับเลย
เครื่องปรุงข้าวซอย
ทีเนี้ย เราก็เลยคิดว่าเราอะจะมาสั่งอาหารพื้นเมืองเรียกอะไรอาหารพื้นเมืองทาน
อาหารขึ้นชื่อ
อาหารขึ้นชื่อของเชียงใหม่เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราอ๋อเราสั่งอะไรมาบ้าง
ข้าวซอย
ข้าวกล้องหน้า <laughs> ข้าวซอยนะคะจะมีแต่เราไม่ได้แวะทานที่ร้านนะ
เอาเลย
เพราะว่าน้องหลับ ก็จะมีข้าวซอยนะคะแล้วหนึ่งเอ่ออีกหนึ่งเมนูจะเป็นเมนูเขาเรียกอะไร เมนูประจำร้านเนาะร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เอากล้องหน้า <laughs> อืม เป็นเมนูประจำร้านนะคะมาเปิดให้ดูหน่อยร้านนี่นะคะ นี่ เดี๋ยวถ้าไปสวนสัตว์ได้เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะบ๊ายบายโอ้สวนสัตว์แล้
เอ้ย
วสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วนะจ๊ะ
คนเต็มเลยว้าวคนเต็มเลย
ดีใจไหมคะ <laughs>
ตังก่อนนะ ได้เลยค่ะ
ครับผม
ตรงนี้จะเสียค่าจอดรถยนต์ห้าสิบบาทก่อนนะคะ แต่รถจะขับเข้าด้านในไม่ได้นะคะ ต้องจอดบนอาคารอย่างเดียวนะคะ
ครับแล้วตั๋วที่ไป
ตั๋วเดี๋ยวลงมาซื้อบัตรด้านล่างอีกทีนึงนะคะ
อ๋อ
โอเคเสียค่าจอดกันห้าสิบบาทนะคะ แล้วค่อยลงมาซื้อตั๋วใช่ไหมคะ ใช่ ดีใจไหมดีใจไหมค่าเข้าน่าจะสองสองห้าแล้วนะผู้ใหญ่ เด็กอีกร้อยสิบบาทใช่ไหมคะ
เด็กเด็กไม่นับเด็กคนนี้ไม่นับ
นับป่ะนะเด็กอะนะมันเป็นเด็กเหมือนกันนะเย่กันแล้วแล้วเย่โอเค เราไปซื้อตั๋วก่อนเนาะไปเลย
เอ้ย
ไปกันเลย
เรียกกันแล้ว
สถานีหลักๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับสิบสามสถานีตาม guideline บอกเลยอันเดียวได้นะครับผมเราจะแอบเข้าไปในขวามือของพวกเรายีราฟกำลังมาต้อนรับพอดีเลย อันนี้เป็นโซนใหม่พวกเรานะโซนแอฟริกานะครับผมใครเช่ารถกอล์ฟมาโซนนี้ถือว่าพลาดเลยนะมีแต่รถรางอย่างเดียวที่เข้าไปได้นะครับผมอืมเราจะไปดูยีราฟแบบใกล้ๆชิดเลยแต่เสียดายอย่างเดียวช่วงนี้เรางดป้อนอาหารนะฮะแล้วก็น้องๆอย่าขว้างสิ่งของลงไปนะเดี๋ยวพวกสัตว์มันจะกินไปนะครับผม
นั่นจีเด้อจะได้เจยีรับแล้วนะ
ไปกันต่อเลยยีราฟอยู่ด้านขวามือนะใครอยู่ขวามือระวังให้ดีเด้อ
ไปเอามานี่
<laughs> มีชนเผ่าของเรามาต้อนรับด้วยนะครับเผ่ามาไซนะเป็นเผ่าแอฟริกานั่นเอง
เอานี่เอานี่เอานี่ก่อน
ด้านขวามือนอนหลับสบายเลยเห็นไหมเอ่ยจะเป็นเจ้าฮิปโปโปเตมัสหรือว่าฮิปโปแคระนั่นเอง
โอ้
แคระแต่ชื่อน้ำหนักไม่ได้แคระเลย
นู่นฮิปโป นั่นนั่นนั่น นั่นฮิปโป
มีนกยุงยืนเฝ้าเป็นยามด้วยนะ
เห็นฮิปโปยัง เห็นป bye bye
จะมีอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะฮิปโปจะเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตของตัวเองมากๆนะครับ
แล้วนะครับผมไม่ได้ท้องนะน้องอ้วนเท่านั้นเองนะ
นี่ม้าลายอ่ะ ไหนม้าลาย
อยู่ซ้ายมือนี่เลยถ่ายรูปกับเจ้าม้าลายหรือว่า
นี่อยู่ทางนี้ อาทิตย์
ซีอะไรนะ
ซีบา
ซีอะไรนะครับซีบราแกมากเลย เห็นเจ๊สวยไหมเจ๊สวยตัวอ้วนมากๆเลยอ้วนสุดในฝูงแล้วนะครับผม
ไหนม้าลายคะไหนม้าลายไหนม้าลาย
ไปกันต่อเลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสิงโตกันต่อเลย
ไหนม้าลายคะ
ต่อเลย
บ๊ายบาย
มีทั้งสี่ตัวตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียต้องสามตัวเลยทีเดียว
มาเร็ว ต้องแข็งแรงมากประมาณนึงนะ มาเดินเที่ยวที่นี่ลดน้ำหนักไปได้เยอะนะ ว้าว ไประวังตกไปข้างๆ ตัวอะไรคะ ปลา นี่คืออาการง่วงนอน เข้าไปอีกเดินไปดูข้างในอีกป่ะเดี๋ยวโอ้โหสวยจังข้างในสวยจัง ข้างในสวยจัง ต่อไปเราจะไปดูโซนแพนด้านะคะ ไป วิ่งขึ้นนอนเลย <laughs> สูงนะ เจอแพนด้ายัง เจอยังเจอแพนด้ายัง เจอแพนด้ายังโอ้ยควีน ตัวอะไรคะ ตัวอะไร ตัวอะไร โซนนี้ตัวอะไรนะป๊าป๊า
แกะครับแกะครับ
อะไรนะ
แกะครับแกะ
แกะครับ
อ่ามันร้องไง
ตัวอะไรคะ เอ้ย มันร้องไงลูก
ยืน
เอ้ย
ยืนตรงขาปะ มดมดมดเอามือออกมือออก
มันร้องยังไงคะ อุ้ยมีเบบีด้วยมาดูเบบี
เออ <laughs> มาไม่จับ
สิงโตอะไรอ่ะ
ก็สิงโตเหมือนกัน
มันมีชื่ออยู่ในสิงโตขาวอะไรเงี้ย
โอ้ย
ทำไมนั่ง ทำไม น้องวินนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรคะ ตัวมันมันร้องไง มันร้องไง สิงโตมันร้องไงคะ ไหน เก็บหลอดยัง สิงโตทำไม นั่งให้ถ่ายสวยเชียว
ดูไหม ดูที่ตบมือ แม่มันเหรอ
หาวด้วย
อ่ะ บายบายหน่อยบายบายหน่อย
เรียนหมดแรงแล้วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเร็วๆเสร็จแล้วนะคะจบแล้วบ๊ายบายเหนื่อยมากเลยไหมเหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะบอกว่าป้าหน่อย
ไปเอามือมากลับบ้านเราไป ไปกลับบ้านไป
จบแล้วนะคะคลิปของเราสวนสัตว์ เชียงใหม่ จะบอกว่า อารมณ์ประมาณว่า ปีนเขาสามลูก เหนื่อยมาก เดินขึ้นเขาบนไปนะคะ จริงๆมันมีรถรางแล้วก็รถกอล์ฟให้เช่านะ แต่ว่ามันก็จะมีจุดต่างๆที่ให้เราเออลงเดินไปดูอย่างเงี้ยที่เราอยากดูเนาะซึ่งมันก็ใหญ่อะค่ะ มันก็ เดินเหมือนเดินขึ้นเขาอะเออเดินในทางชัน นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ ไปขับรถกอล์ฟไม่เก่งหรือไม่เคยขับไม่แนะนำให้ขับเลยนะเพราะว่า ทางมันจะค่อนข้างที่จะชัน แล้วก็ไกลมากๆเลยนะคะมันใหญ่มากๆด้วยนะคะโอเค วันนี้ก็ ไปแล้ว นะจ๊ะ หวังว่าเราจะได้ดูคลิปนี้กันนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วไปสวนสัตว์โคราชเนาะ อืมเราก็ ถ่ายลงสั้นๆคลิปนี้ก็เลยมาทำอีกทีหนึ่ง แบบยาวกว่าเดิมนิดนึง แล้วมีบทพูดเยอะกว่าเดิมนิดนึงโอเคไปแล้วนะบายบายเด็กๆก็อย่าลืมล้างมือกันด้วยนะจ๊ะเพื่อรักษาความสะอาดด้วยนะ บ๊ายบาย